เคล็ดลับฆ่ามะเร็งด้วยอาหาร มังคุดมีสารแซนโทน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ลดการอักเสบ และช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง สารแซนโทนที่ดีที่สุดในมังคุดคือสาร จี เอ็ม วัน มังคุดเสริมฤทธิ์ช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาว Killer T cell ซึ่งมีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว ให้ทำหน้าที่ในการทำลายเซลล์ผิดปกติรวมถึงเซลล์มะเร็ง มังคุดทำงานได้ดีเมื่อเสริมฤทธิ์กับงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและใบบัวบก ซึ่งช่วยลดการอักเสบและป้องกันมะเร็ง
การกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้จัดการกับโรคที่ติดเชื้อโรคร้ายทั้งหลายแหล่ซึ่งฆ่าชีวิตคนจำนวนมาก มังคุดเสริมฤทธิ์ของเรานะเป็นสูตรสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยสร้างพลังให้กับร่างกาย
อืม
แก้ไขความผิดปกติให้กับร่างกาย แล้วก็เราก็ใช้นวัตกรรมนี้ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาเนื้อร้ายนะครับจนกระทั่งเราได้รับรางวัลบริษัทที่มีนวัตกรรมดีเด่น
ค่ะ
จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
นวัตกรรมมังคุดเสริมฤทธิ์ของนักวิทยาศาสตร์ไทย ได้ช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นเนื้อร้ายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการกระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวในร่างกายมีปริมาณมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น จนสามารถจัดการกับเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายได้อย่างมุ่งเป้าและแม่นยำ
ปรึกษาเรื่องสุขภาพ โทร หนึ่งหนึ่งห้าสี่